ค่ะยินดีต้อนรับนะคะ ช่วงตอนที่2นะคะ จากรายการดูดีมีสไตล์นะคะ ส่งความสุขถึงจอมือถือทุกท่านเลยนะคะ
เมื่อมองฟ้าคืนนี้แสงดาวเรียงรอยสวยเด่น แต่ใจฉันคืนนี้สุดแสนลำเค็ญหม่นหมอง ค่ำคืนนั้นได้กอดกระซิบแนบเคียงข้าง แต่คืนนี้เปล่าเปลี่ยวอ้างว้างระทมอ่อนใจ สุดเหงา ลมโชยมาหนาวสั่น ยังคิดถึงวัน ยามแสนชื่นไม่หาย อยากจะหา รักในแทนนั้นได้ สุดนั้นลอยไป เลือนลับตา มองดาวรู้ริบหรี่ ดังใจฉันยามนี้อับแสงสิ้นแววส่งมา ใจ ยังปรารถนา รอเธอมา เป็นดาวหัวใจ
สบายดีพี่โนพิง สวัสดีค่ะ พี่แอนนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ยอชองยอชอง
มองมือนี้แสงดาวเรียงเรียงสวยเด่น แต่ใจฉันคืนนี้สุดแสนลำเค็ญหม่นหมอง ค่ำคืนนั้นได้กอดกระซิบแนบเอียงเคียงข้าง แต่คืนนี้เปล่าเปลี่ยวอ้างว้างระทมอ่อนใจ สุดเหงา ลมโชยมาหนาวสั่น ยังคิดถึงวัน ยามแสนชื่นไม่หาย อยากจะหา รักได้นั้นเทียบได้ สุดนั้นลอยไป เรื่องลาลับตา มองดวงดาวริบหรี่ ดังใจฉันยามนี้อับแสงสิ้นแววส่องมา เยื่อใจ ยังปรารถนา รอเธอมา เป็นดาวหัวใจ
Welcome to my show นะคะสวัสดีพี่จอมศรีนะคะ จากร้านไทยมาร์เก็ตไทยลาวมาร์เก็ตจากฮีตันนะคะ กินเจียงมง New Year มงนะคะ ขอบคุณสปอนเซอร์หมวกสวยๆนะคะ
ลมโชยมาหนาวสั่น ยังคิดถึงวัน ยามแสนชื่นไม่หาย อยากจะหา รักใดไหนเราได้ สุดนั้นลอยไป เลือนลาลับตา มองดวงดาวริบหรี่ ดังใจฉันยามนี้อับแสงสิ้นแววส่งมา ใจ ยังปรารถนา รอเธอมา เป็นดาวหัวใจ ใจ ยังปรารถนา รอเธอมา ชุบชีวิต
โอ้เจ้า ขอบใจเด้อ ส่งความสุขไปหาพี่น้องมงเนาะอ่ะขอบใจหมวกงามๆเนาะจากมินนิโซตาเนาะ ส่งไปหาญี่ปุ่นในบาทนี่
Stream live and on demand.
ไปหาญี่ปุ่นเนาะพี่น้อง welcome เด้อแหม่มทีวีขอส่งความสุขทางผ่านหน้าจอนะคะ ขอบคุณที่ซื้อสินค้า ขอบคุณ พี่ที่เขาสนับสนุนนะคะ พี่จอมศรีนะคะ ขอบคุณค่ะอ่ะ ส่งความสุขไปหาทางญี่ปุ่นได้บัดนี้อาริกาโตญี่ปุ่นอย่าไปได้พี่น้อง งานแบบนี้เขาเรียกว่าขี้เหร่นี่ <laughs> ไผสิอยากไปมันบ่พี่วาสนาเนาะ อ่ะมาฟังเพลงนี้มอบให้หลานสาวอยู่ญี่ปุ่นเนาะ มีเอ้ยอ่ะอาริกาโตเด้อ ไปแล้ว international แล้วได้บัดนี้เฮาญี่ปุ่นนะ อาริกาโต
同じとにと波も薄悲しくね目をなかればこうやっても顔見せよりほなに見えるものはない。あくたくるよ手のものをしたいよ。せめて一夜にの身を照る急いよ。我はゆるくこの人の頬なままで我は行くさらばすばるよ。
ผิดก็บ่ว่ากันเด้อพี่น้องบ่แม่นภาษาเฮาเนาะ อาริกาโตคริสติน่า นอชองนะคริสติน่า
行くこれば胸の中こやらすはならすしくるさららはつく胸ほどじすくなりなるああせなみく名もなくほりというよせめてあじゃなきその身を終わりよ。我も行く残るねめ送るままに我も行くさばばすばるよ。
อาริกาโตสาวร สบายดี Merry Christmas จ้ะ สาวรไทยดำจาก นิวตันจาก ไอโอวาเนาะ สวัสดีค่ะพี่ตีน่านะคะ วันนี้พาไปที่ญี่ปุ่นนะคะ อยากแต่งอยู่เด้อสุดอันนั้นนะ
ああひすなきゃくなれかがこの道をああ一緒の日かなれがな津波を我は行く泥光とほなまままで我我は行く。サババそばよろ。我は行く。サババそばよろ。
ありがとう ありがとう Terima kasih. พี่น้องเอ้ย เห็นหยังอยากอยู่ซื่อๆ เด้อเอื้อยเด้อ นี่ล่ะเพิ่นบอกว่า อันไหนที่เป็นความสุขให้แฟนคลับของแหม่มเนาะ สบายดีอีกครั้งหนึ่งเด้อเอื้อยสุปีเนาะ อ่ะ น้องวอนเอ้ย อ้ายว่า ถ้าเอื้อยมีชุดไทดำเอื้อยสิใส่ให้เบิ่ง บ่มีนี่ล่ะ ไผมีก็ส่งมาเด้อ ก็สิใส่นะ จั่งใดก็นี่ล่ะ โอ้เจ้าหลายๆ เด้อ หมวกนี่งามหลายเนาะ เพิ่นให้มา เฮาก็มาร้องเพลง ว่าไงคะคุณหม่อมลาสเวกัส ของเรามีบ้างไหมเนี่ย ได้ข่าวแว่วๆ มีคนให้มา อะไรคะพี่ โอ้ thank you พี่โซฟี่ ได้เรื่องอยู่บ่พี่ เพลงญี่ปุ่น ผิดตกก็บ่ว่ากันเนาะ บ่แม่นเพลงภาษาเฮาเนาะ เออ บุญจันทร์ สบายดีสวยงามค่ะ น้องสาวคนสวย สบายดีเอื้อยก็เอ้ย สบายดีเอื้อย สโนว์มาคิดฮอดพี่ได้นี่ สบายดีบ่ พี่หนูพี่เนย เสี่ยวเจ้าเบิ่งอยู่น่ะเอื้อย อ่ะ เอื้อยวาสนา beautiful sis วันนี้ดีใจนะคะที่พี่สาวเราดูนะคะ ผู้จัดละครช่อง 7 นะคะ พี่สุรินทร์ พี่สุธาทิพย์นะคะ สาวม้งสวยจัง ยอชอง โอเจ้า ยอชองแปลว่าสวัสดี โอเจ้าแปลว่าขอบคุณ ถ้าสวยแปลว่าช่อง 9 จำไว้อย่างเดียวว่าช่อง 9 แปลว่าสวย <laughs> วันนี้นะคะเป็นการ say hello พี่น้องชาวม้ง ปกติวันนี้แหม่มต้องอยู่ที่ไหนอะ ที่เนี้ย ใกล้ๆ เนี่ย ที่ไหนอะพี่หนูพิน เฟรสโนเนาะ ขอบคุณสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีนะคะ อ้ายใหญ่เฮาเนาะ ร้านอาหารนะคะ ไทยภูเก็ต ขอบใจหลายๆ แล้วก็น้องน้อย บอกว่าทุกครั้งที่แหม่มไปเนาะ มาฮักมาพม มากินข้าวตุ้มกันนะ ตอนนี้โควิดมาบ่ได้ ได้แต่เสียง ส่งเสียงไป ขอบใจ น้องวอนบอกว่า "You look beautiful พี่แหม่ม" โดยขอบใจ แล้วก็แม่เลี้ยงบอกว่าส่งชุดให้พี่ด้วยนะ ชุดไหนอะ เคลียร์กันหน่อยสิ น้องแสงสบายดีเด้อ Merry Christmas and Happy New Year เด้อ โอ้ คันน้องสาวเฮา คันน้องสาวพี่น้องไทดำมาแล้วก็คิดฮอดเลยเนาะ เดี๋ยวพี่แหม่มจะมีเพลงนี้ฝากพี่น้องไทดำเนาะ ให้กันแล้วกัน ฝากความคิดฮอดคิดถึงเด้อ เดี๋ยวเด้อ อันนี้สำหรับพี่น้องไทดำเนาะ พี่แหม่มก็ร้องบ่เก่งดอก ไทดำลำพันเนาะ มอบให้พิเศษสุดพี่น้องทางไอโอวา ดีบ่ น้องแสงเนาะ เสื้อเวอร์ชันใดหึ เวอร์ชันไวบ่ หรือเบิ่งดู เบิ่งดูเวอร์ชันไหน บ่เอาไว เอาไว เอาไวบ่ได้ เอาแบบเบาๆ เด้ อ่ะ ฝากไปให้พี่น้องไทดำเด้อ คิดฮอดคิดถึงทุกคน พี่แหม่มบ่มีหยังตอบแทนนะ อ่ะ แม่นบ่น้อง เอาใหม่เด้อ เอาใหม่ อ่ะ ไป
15 ปี ที่ไตเฮาห่างแดนไกล จงเอ็นดูข้าน้อยที่ปล่อยผ่านไป เฮาคนไทยย้ายกันไปทุกถิ่นทุกทาง จงฮักกันนะ
ไทดำ เป็นคีย์ผู้ชายเนาะ
15 ปีที่ไตดำ เสียดายเด้ เมืองเฮาพีแสนเสียดาย สู่เจ้าพลันลา เฮือนเคยอยู่ อู่เคยนอน ต้องจอดจำลา ปะไฮ่ปะนา น้ำตาไตไหล 15 ปีที่ไตเฮาเสียแดนเมือง เคยรุ่งเรือง กู่ข้าน้อยอยู่สุขสบาย ลมจันทาได้สังสาบ้านเมืองไว้หาย บัดนี้จากไกล ไตเสียดายเด้
ฝากไปให้เอ็มยาเด้อ คิดมาน้ำตาไหล ของยังไม่ถึงพี่ ต้องวันจันทร์มั้ง
15 ปี ตี้ไตดำเฮาห่างแดนดี จงเอ็นดูผู้ข้าน้อยที่พลอยจำว่า เฮาคนไทยย้ายกันไปทุกถิ่นทุกทาง จงฮักกันเด้อ ไตดำเฮานา 15 ปี ตี้ดำเฮาเสียดายเด้ เมืองเฮาเท แสนเสียดาย สู่เจ้าเพิ่นว่า เฮือนเคยอยู่ อยู่เคยนอน ต้องจรจำลา ปะไฮ่ปะนา น้ำตาไตไหล 15 ปี ตี้ไตเฮาเสียแดนเมือง เคยฮุ่งเฮือง ผู้ข้าน้อยอยู่สุขสบาย ลงแก่งตา ได้สันสาบ้านเมืองไว้ให้ บัดนี้จากใจ ไตดำเสียเด้
อ่ะ เป็นไงพี่น้อง แต่เนี่ย ส่งความสุขหาพี่น้องทางไอโอวาเนาะ อ่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเบรกแล้วบ้านนี้เนาะ เบรก เบรก ดื่มน้ำดื่มท่า แล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่เนาะ ว่าจังไดล่ะพี่ ยังคงไม่ถึงมั้ง ให้พี่ทางแหม่มชุดกะเหรี่ยงหรือเปล่า อ๋อ ยังไม่มาพี่ ชุดกะเหรี่ยงยังไม่มา สวัสดีค่ะน้องปูนะคะ เพิ่งเข้ามาเหรอคะ เนี่ยเดี๋ยวพี่แหม่มจะเบรกแล้วเนี่ย แล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ จะอยู่เป็นเพื่อนกัน แป๊บเดียว เดี๋ยวมาค่ะ